วันนี้ที่สวนตรวจแปลงผักกันครับนี่ ฉีดน้ำส้มควันไม้ เสร็จเมื่อกี้ก็เลยมาถ่ายคลิปดูนะครับ อันนี้อีกโรงหนึ่งโรงใหม่ ยังไม่ให้ผลผลิตผม มันจะมีอีกโรงหนึ่งโรงตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ก็จะมีอีกโรงหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะเลี้ยงไก่ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะไปศึกษาดูการเลี้ยงไก่ไข่ นะครับ นี่ มีโรงหนึ่งโรงหนึ่ง ก็มีอีกโรงหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ทำคนเดียวนะฮะเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีอีกโรงหนึ่งตรงนี้ก็ได้อีกว่าจะเลี้ยงไก่นะครับ ตรงนี้อีก นะครับ เห็นไหม ลูกค้าทุกคนหรือผู้ที่สนใจการปลูกผักสลัด ในกล่องโฟมแบบนี้นี่ก็อีกโรงหนึ่งเห็นไหมครับกำลังเริ่มเลย เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับผมเก็บใช้อยู่เสมอ อันนี้ผมเพิ่งปลูกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมฮะ ดูครับดูมาดูกันว่า ท่านคนเดียวสามารถสร้างอาชีพสร้างงาน ได้ไหมก็เขาปลูกผักหรือปลูกอะไรก็แล้วแต่ไฮโดรอะไรก็แต่ก็ปลูกดินด้วยนะครับ ให้ดีต้องปลูกดินปลูกทุกอย่างปลูกผสมผสานกันไปนะครับ อย่าปลูกเพียงอย่างเดียวนะครับ มีอะไรปลูกมะเขือเทศอะไรปลูกได้ปลูกครับเนี่ย green oak ฟิลเล่ครอส เนี่ยฮะ ก็ทยอยเก็บวันนี้ก็ไปส่ง ที่ห้างมาหนึ่งห้างอีกที่หนึ่งยังไม่ส่งน่าจะส่งวันจันทร์เพราะว่า ของมีน้อยนะครับ ขนาดนี้ยังมีน้อยเลยนะฮะ นี่ฮะดู อันนี้ก็ปลูกแคลในดินนะครับ มะเขือเทศก็ ยังไม่ได้แยกร่นลงเลย นี่ปลูกดินบ้าง นะครับปลูกน้ำบ้าง โอเคเห็นไหมฮะ ทำคนเดียวเนี่ยมันจะมีแปลงปลูกดินเนี่ยกำลังจะทำปลูกดิน นี่ตรงนู้น ทำแปลงปลูกดิน นะครับนี่ ต้นกล้าหรืออะไรนี่ ต้นกล้า รอต้นกล้าก็ทำงานอย่างเงี้ยครับวนเวียนไปขอบคุณนะครับ